น้องปลายฟ้าแล้วก็ผู้ปกครองน้องปลายฟ้าด้วยนะคะ
น้องปลายฟ้าบอกไอซีอากบ น่ารักมากเลย มีลูกเล่นเหมือนพี่ไอดีเลยค่ะ นะคะ
วันนี้นะคะ คุณครูแกนนะคะ ก็จะพาน้องนะคะ
ดู ดู
น้องปลายนะลูกนะ มาทำไก่กระต๊ากกันนะลูกนะ
ไก่กระต๊ากจากจานกระดาษนะลูกนะมาดูอุปกรณ์ก่อน
จากจานกระดาษเปล่าๆของเรา ที่คุณครูได้เตรียมไว้คุณพ่อมารับแล้วเมื่อวานนะลูกเนาะถ้าไม่ได้เตรียมไม่เป็นไรนะคะ น้องต้องดู การทำของคุณครูก่อนแล้วค่อยไปทำส่งคุณครูย้อนหลังได้นะคะ อันนี้คือจานกระดาษเปล่าๆของเรานะลูกนะ แล้วก็จะมีกระดาษสี กระดาษสีที่คุณครูได้ตัดแบ่งไว้ให้มีสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะลูกนะ จากนั้นก็จะมีตัวนี้เลยกระดาษเหมือนกันคุณครูก็ได้ตัดแบ่งให้น้องไปเหมือนกันนะคะ
ค่ะทีนี้น้องมาดูการทำนะคะ
ก็มีดังนี้นะลูกนะ
การทำทำยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกทำยังไงคะคุณครูแกรน
ขั้นตอนแรกนะลูกนะ กระดาษเปล่าๆของเรานะคะ คุณครูแกนจะใช้สีเทียนนะคะ
ซึ่งเป็นสีเหลืองนะคะ
ซึ่งเป็นสีเหลืองนะคะ
ค่ะบังคับเป็นสีเหลืองนะคะ เพราะว่าไก่ของเราไก่น้อยกระตักกระตักเป็นสีเหลืองนั่นเองค่ะ คุณครูแกรนก็จะทำการระบายสีเหลืองลงไปนะคะ ตรงหน้าที่ขาวๆนะลูกเนาะ
ระบายให้เต็มเลยนะลูกนะ
คุณครูแกนทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะลูกนะ เดี๋ยวน้องดูก่อนนะคะ
แล้วค่อยกลับไปทำ
แล้วน้องกลับไปทำที่บ้านนะลูกเนาะ
ดูวิธีการทำก่อนนะคะ ถ้าน้องไม่ได้เตรียมไม่เป็นไร
จำไว้นะ
น้องดูไว้ก่อนนะ จะได้กลับไปทำกับคุณแม่ แล้วก็คุณพ่อ หรือพี่ก็ได้นะคะ ที่บ้านแล้วค่อยส่งคุณครูย้อนหลังได้นะคะ ดูขั้นตอนการทำก่อน
ค่ะ ตรงจานกระดาษนะคะ เน้นย้ำว่าเป็นสีเหลืองนะลูกเนาะระบายให้ทั่วจานนะคะ
น้องปายอย่าไปโรงเรียนไปวันจันทร์แล้วค่ะ
คุณครูก็อยากให้มาค่ะ
<laughs> บอกคุณครู
น้องปายค่ะ คุณครูคิดถึงเด็กๆมากเลยค่ะ
น้องปายเบื่อคุณแม่แล้วค่ะน้องปายว่าค่ะ
<laughs>
รอก่อนนะคะรอก่อนนะลูกนะ
สัปดาห์หน้าไม่แน่ใจน่าจะเป็นเอาพี่อนุบาล3มาพัฒนาก่อนค่ะ เพราะว่า
คุณแม่เข้าใจผิดนึกว่าได้ไปวันที่31ถึงวันที่4
อ๋อ
ค่ะ พอดีที่จริงน้องจะได้มาวันที่31นะคะ คุณแม่แต่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปเรื่อยๆ เพราะว่าติดตามข่าวสารตามสถานการณ์นะคะ คุณแม่มันมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ
ค่ะ
ก็เลยรอบแรกเอาพี่อนุบาล3มาฝึกพัฒนาการเตรียมความพร้อมก่อนขึ้นป.1 นะคะ ก็เลย เน้นเป็นภาษาไทยให้พี่อนุบาล3นะคะ เป็นการฝึกอ่าน เพราะว่าเวลาพี่เขาขึ้นป.1 นะคะ จะได้ แบ่งเบาภาระให้คุณครูประถมนะคะ ในระดับหนึ่ง ช่วงนี้ก็โอเคอยู่ค่ะ
อืม
พี่อนุบาล3เริ่มเก่งแล้วครูเป้กับครูแกนก็มีหน้าที่ไปช่วยค่ะ ไปช่วยกรองค่ะ พี่อนุบาล3เพื่อดูว่าใครอ่านหนังสือได้บ้างกลุ่มไหนเป็นยังไงนะคะ แต่ในช่วงของน้องอนุบาล1เราก็ไม่ปล่อยผ่านนะคะ คุณแม่น้องอนุบาล1ก็คือจะต้องได้พยัญชนะไทยครบทั้ง44ตัวค่ะ เพราะว่าขึ้นอนุบาล2มานะคะ จะได้ประสมสระได้ถูกต้องค่ะ
ค่ะ มากี้โทรศัพท์
ทีนี้คุณครูเป้ก็เลยบอกผู้ปกครองไปว่ารบกวนนะคะ ถ้าผู้ปกครองไม่ค่อยได้เข้าเรียนออนไลน์ ก็ให้ผู้ปกครอง ทบทวนตำราให้น้องเกี่ยวกับพยัญชนะไทยคุณครูก็จะดีใจมากเลยค่ะ แบบว่า ถ้าคุณครูนำเด็กมาทดสอบ คุณครูจะไม่ทดสอบแบบว่าเรียงตัวค่ะคุณแม่ ให้ชี้สลับกันไปสลับกันมา เพื่อจะได้รู้ว่าเด็กได้จริงหรือไม่นะคะ
ค่ะ
เก่งจังเลย เก่งจังเลย
เสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไป
นะ
เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมลูก
คุณครูได้ระบายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้องปายขา จากจานกระดาษสีขาวๆของเรานะคะ ก็กลายเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ คุณครูแกรนก็จะพักตรงนี้ไว้ และเอาส่วนที่เหลือมาทำต่อค่ะ ส่วนลำดับต่อไปส่วนที่เหลือคืออะไรคะคุณครูแกรน
คุณครูก็จะระบายเดิมนะคะ
แต่ว่าเน้นเป็นสีอะไรคะ
จะเน้นเป็นสีส้มค่ะจะเป็นหางของเขานั่นเองนะลูกนะ
ค่ะ ในส่วนที่คุณครูตัดแบ่งครึ่งให้เล็กๆนะคะ ใส่ไปในถุงนั้นนะคะ จะมีตัวที่คุณครูแกรนนะคะ ระบายอยู่ชิ้นเล็กๆลูก ที่คุณครูตัดแล้วนะคะ ชิ้นเล็กนี้นะคะ เน้นย้ำว่าเป็นสีส้มสี orange นะคะ สี orange สีส้มนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ เมื่อกี้คุณครูแกนระบายสี yellow สีเหลืองนะคะ ตรงจานกระดาษใหญ่ๆนะคะ
เจ้ากันมา
ใช้สีเหลือง ทีนี้ลำดับต่อมาเป็นสีส้มนะคะ เห็นไหมลูก
คุณครูก็จะระบายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะน้องปายทันไหมคะ จากนั้นนะคะ คุณครูก็จะใช้กรรไกรตัดให้เป็นรูปแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะลูก ต่อมา
เออ
เราได้สองอย่างแล้วนะเราได้หางแล้วก็ตัวไก่แล้วนะคะต่อมานะคะ เราก็จะมาทำเป็นกระดาษสีแดงจะทำมาเป็นหงอนไก่ของเราเราก็พับแบ่งครึ่งแบบนี้นะลูกนะ
ค่ะกระดาษสีแดงนะคะมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะคะรบกวนผู้ปกครองนะคะพับก่อนนะคะพับครึ่งนะคะและจากนั้นเราก็จะใช้ดินสอนะคะ
วาด
วาด นะคะ วาดตรงหงอนไก่ใช่ไหมคะคุณครูแกน
ใช่แล้วค่ะ
กระดาษสีแดงตรงนี้เป็นหงอนไก่นะคะรบกวนว่าต้องพับก่อนนะลูกนะ พับก่อนนะคะ
คุณครูก็จะตัด
และคุณครูแกนก็จะวาด
ดู
เป็นโค้ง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 เหมือนหญ้านะลูกเห็นไหมคะแบบนี้ค่ะ
ประมาณนี้นะคะลูก ประมาณนี้
ประมาณนี้นะคะแล้วทีนี้เราก็จะใช้กรรไกรตัดในส่วนของการใช้กรรไกรตัด
ดูคุณครู
รบกวนเป็นผู้ปกครองนะคะ
วางไว้นะ
ตัดให้เด็กๆนะคะเพราะว่ากรรไกรนะคะเป็นอุปกรณ์ที่อันตรายนะคะเด็กๆจะต้องมีคนช่วยแนะนำนะคะ
อย่า
เห็นไหมลูกน้องปายดูนะคะคุณครูแกนจะทำไก่กระต๊ากแบบไหนออกมา และน่ารักนะคะ คุณครูแกนพับกระดาษสีแดงเป็นครึ่งนะคะแล้วจากนั้นวาดเป็นเหมือนหญ้านะคะและก็ใช้กรรไกรตัดนะคะ
ตาม
เพราะว่ากระดาษทบกันมันจะได้2อันนะคะ 2ชิ้นเป็นหงอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ตัดตามรอยที่เราวาดลูกนะ
ดูคุณครู เดี๋ยวเราค่อยไปทำที่บ้าน
อืมอืมอืม
เสร็จแล้ว
โอ้ย สัตว์
หลังจากที่เรา วาดแล้วก็ตัดออกมานะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะลูกนะ ของหงอนอย่างนี้เลยแล้วเราก็จะมาประกบใส่กันนะคะ
ก็กลับมาข้างเราไว้กับคุณครู
เราได้หงอนไก่แล้วเราได้ชิ้นที่3กันแล้วนะคะต่อมาคืออะไรคะครูเป้คะ
ดู
ชิ้นสุดท้ายค่ะก็คือกระดาษชาร์ตสีเหลืองนะคะซึ่งคุณครูเตรียมไว้ให้
ตัวนี้นะลูกนะ
มี2แผ่นนะคะ
นี่แบบนี้เลย
แผ่นเดียวสองแผ่น
ดูคุณครู
แต่เราจะใช้แค่แผ่นเดียวนะคะให้เราพับครึ่งเหมือนเดิมนะลูกนะ พับครึ่งเหมือนเดิม แบบนี้นะคะ พับเสร็จแล้ว
ดูคุณครู
ให้น้องวาดเป็น ปากของเขานะลูกนะ นี่ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้กรรไกรตัดเหมือนเดิม
เวลาวาดนะคะให้วาด
ตรงมุม
ตรงมุมตรงนี้นะคะมุมที่ไม่ได้แบ่งแยกกันนะลูกเนาะ โอเคค่ะ
เราเตรียมเสร็จแล้วครบทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะคุณเป้คะ
ค่ะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการประกอบกันนะคะ การประกอบนี้คุณครูแกรนใช้กาวด้วยไหมคะ
ใช้ค่ะจะเป็นกาวตัวนี้นะคะ
มีกาวด้วยนะคะ และก็มีอะไรคะคุณครูแกนมีดินสอใช่ไหมคะปากกาเคมีเพื่อวาดอะไรคะ
ใช่ค่ะปากกาเคมีอย่าลืมนะคะเพื่อเราจะวาดตาของมันนั่นเอง
ดู
น้องสามารถใช้สีเทียนนะคะวาดตาได้
เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ต่อมานะคะกระดาษการกระดาษที่เราระบายสีเรียบร้อยแล้วให้น้องนะคะพับครึ่งนะลูกนะ
ค่ะพับครึ่งโดยเอาสีเหลืองออกด้านนอกนั่นเองค่ะเห็นไหมลูก ดูนะคะ
ก็จะเป็นประมาณนี้นี่คุณครูตั้งได้แล้ว จากกระดาษแบนๆพับครึ่งออกมาก็จะตั้งเป็นประมาณนี้นะลูกนะ
ในบอลแล้ว
ต่อมา คุณครูก็จะใช้กาวนะคะ ใช้กาว
ดูคุณ ครูทำนะ
นะคะระบายหงอนไก่ที่เราตัด ไว้นะคะที่เราเตรียมไว้นะลูกนะทากาวไปเล็กน้อยไม่ต้องเยอะนะลูกนะ
ค่ะ ตรงบริเวณที่เป็นเส้นตรงนะคะ ตรงหยักๆเดี๋ยวเราจะชี้ขึ้นใช่ไหมคะครูแกน
ใช่แล้วค่ะ
น้องคุณครูแกนเลือกเป็นตรงนี้นะคะหงอนไก่จะอยู่ตรงด้านหน้านะคะ เห็นไหมลูก ด้านหน้านะคะ น้องดูเลยนะลูกนะเดี๋ยวน้องไปทำที่บ้านนะคะ
ดู
ค่ะ แกนก็จะทากาวที่หงอนไก่ทั้งสองนะคะ ด้านนี้คุณครูแกนติดไปแล้วทีนี้ด้านนี้ก็จะติดมาตรงนี้เพื่อประกบกันนะคะเห็นไหมลูก ว้าว เราเตรียมอุปกรณ์ให้ครบก่อนแล้วเราค่อยมาประกอบใช่ไหมคะคุณครูแกน
ใช่แล้วค่ะ
เห็นไหมคะ
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเริ่มจะเป็นไก่กระตากกระตากแล้ว
ค่ะต่อมาอะไรเหรอคะคุณครูแกน
ต่อมา ก็จะเติมปากให้เขาเพื่อเขาจะได้ไปหากินอาหารข้างนอก
ค่ะปากก็เป็นสีเหลืองๆนะคะที่แกนวาดเป็นแหลมๆนะคะเห็นไหมลูก
นี้นะคะ
ดูคุณครู
จากกระดาษสีเหลืองที่คุณครูเตรียมให้แล้วนะคะ
ก็ประกบ
เอาเข้าไปด้านในเลยนะคะด้านในตรงนี้นะคะระหว่างตรงนี้นะลูกนะ
ตรงกลาง
นี่ตรงนี้ตรงกลางที่หนูพับนะคะเอาปากเขาสอดเข้าไปด้านในเลยค่ะติดกาวนะคะ
ไม่
เราทำไงให้พี่ไก่ของเราตั้งได้นะคะ พี่ไก่กระต๊ากของเราตั้งได้จะเป็นยังไงนะ
โอเค
ค่ะโอเคแล้วค่ะทีนี้ขั้นตอนต่อมานะคะคุณครูแกนจะใช้ ตรงหงอนใช่ไหมคะ
ใช
หงอนเรามีแค่ด้านเดียวนะคะไม่ต้องมีประกบกันนะคะ
่ ต่อมาเราก็จะทำเป็นหางของเขานะคะ
ผมจำให้น้องไอ้นั่นจำไหม่เออไปไม่ติดตัวว่า
นี
เออเออน้องก้อยนี่ล่ะเออน้องก้อย
แล้วก็ติดเลยนะคะ
ว้าวติดเลยค่ะเห็นไหมคะ
แม่ดูนี่
ในส่วนตรงนี้น้องปายไม่ต้องไปหาซื้อของเลยนะคะคุณครูเป้เตรียมไว้ให้แล้วนะลูกเนาะเดี๋ยวดูวิธีการทำกับคุณครูแกรนนะคะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะตรงด้านตรงหางของเขาก็คือต้อง จับนานๆหน่อยนะลูกเนาะเพราะว่า มันไม่ค่อยติดนะคะเราต้องยึดนานๆหน่อยใช้เวลาหน่อยนะคะ
อยู่
เห็นไหมลูก ว้าว ทีนี้ทำไมพี่ไก่ของเรามองไม่เห็นนะต้องทำยังไงคะน้องปาย
ไม่มีตาเลยอะค่ะ ต้องทำไงคะ
ต้องทำยังไงล่ะคะ
ต้องทำตาค่ะ
เก่งมากค่ะ
เก่งมาก ต้องทำตานะคะ
คุณครูแกรนทำตานะคะตาจะอยู่ตรงใกล้ๆบริเวณปากใช่ไหมคุณครูแกน
ใช่แล้วค่ะคุณครูก็จะเอาสี
ค่ะ สีดำนะคะในส่วนนี้ใช้สีดำได้นะลูกเนาะ
อ่ะทำไมปอสีมันวุ่นวายจังเลยอ่ะ
ถ้าไม่อยากให้
นะ
สีของเรานะคะ
มันวุ่นวายจังอยู่ปอสี
มองเห็นแบบว่าอันนี้มองเห็นไม่ชัดคุณครูเป้ก็เลยเอาปากกาเคมีให้คุณครูแกนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ปากกาเคมีจะเข้มข้นมากนะคะลูก
จ้ะ
แบ่งยังยุ่นของ
ทำให้มองเห็นนะลูกสีเมจิกก็ได้นะคะ
ของ เออ
เห็นไหมลูก
เอาน้องไปดู
นี้ด้วยค่ะครูแกน สองนะคะ
ถูกได้
เราวาดนะคะทั้งสองด้านเลยนะคะ
เราได้แล้วดวงตา ลูกไก่จิ๊บจิ๊บ
ไอ้นะอย่าไป
ว้
ตาของเรานั่นเ
เหยียบ
าว
อง
เสร็จหรือยังคะครู
ไหน
เสร็จแล้วค่ะ
แกน สวยไหมคะ
อันนี้น้องสามารถ
เห็นไหมลูก
เราใช้มือ
ทำเล่นอยู่ที่บ้านได้
นี่ ทีนี้พี่ไก่ของเราจะไปไหนดีนะ เห็นไหมลูกนานกระดุกกระดิกได้เรื่อยเห็นไหมคะ
ทำเล่นที่บ้านได้เลยนะคะ
ดีไหมคะเห็นไหมลูกกระดุกกระดิกได้เรื่อย
ใครก็ทำ
เห็นไหมคะ
ด้วย
ว้าว ชอบไหมคะน้องปายชอบไหม
สวยไหมคะ
เห็นไหมเขากำลังกระดึกกระดึกกระเด้งกระดอง
ชอบไหม
เห็นไหมคะจะจิก
แต่เป็น
เขาจะมาจิกกินข้าวแล้
เลย
ว
น่ารักไหมคะน้องปาย
ของ
น่ารักค่ะ
น่ารักชอบไหมคะ
ค่ะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์นี้นะคะคุณแม่นะคะสามารถช่วยน้องได้นะคะเพราะว่ามี เป็นที่ทำตัดใช่ไหมคุณครูแกน
ใช่ค่ะเพราะ
มีช่วงเวลาที่ต้องใช้กรรไกรนะคะ
น้องอาจจะทำไม่ได้ต้องมีผู้ปกครองช่วยนะคะ
ค่ะ แต่ว่า
ค่ะอุปกรณ์
น้องทำได้ตรงส่วนที่ระบายสีนั่นเองน้องจะได้ฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กอย่าง
ระบายสีนะคะน้องต้องระบายเองนะคะ
อันนี้เลยนะลูกนะเพราะว่าต้องใช้สีเหลืองเยอะใช่ไหมคะคุณครูแกน
ใช่แล้วค่ะกล้ามเนื้อมือของน้องเล็กๆก็จะแข็งแรงนะลูกนะต้องระบายเองเท่านั้นนะในส่วนที่เป็นการตัด
จะได้แข็งแรงนะคะ ให้คุณแม่นะคะ
รบกวนผู้ปกครองนะคะตัดให้น้องนะคะโอเคไหมคะ
ค่ะ
แม่จะไปที่นี่
ทีนี้ เรามาสรุปกันนะลูกนะในส่วนของจานใหญ่ๆนี้ใช้สีเหลืองนะลูกนะในการระบายตรงหางของเขานะคะเล็กๆที่เป็นชิ้นเล็กนะคะ
กิจกรรม ใช้เป็นสี
สีส้มค่ะออเรนจ์นะคะแล้วก็เป็นหงอนคุณครูเป้ก็จะเตรียมสีแดงไว้ให้แล้วเป็นกระดาษสีแดงนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
และก็มีกระดาษสีเหลืองเป็นปากของเขานะคะและส่วนลูกตานะคะ ให้น้องใช้สีดำนะลูกเนาะในการระบายเป็นลูกตากลมๆนะคะ น้องไปฟ้าโอเคอยู่ใช่ไหมลูก
โอเคค่ะ
คุณครูแกนเล่นให้น้องดูใหม่สิคะว่ากระดุกกระดิกไหม
นี่ดูนะคะ
เป็นพี่ไก่ล้มลุกไหมคะตุ๊กตาล้มลุกเห็นไหมคะ น่ารักมากเลยนะ
ค่ะมา
ขออนุญาตค่ะคุณครูขออนุญาตค่ะอุปกรณ์นี้คุณพ่อเขาเอามาเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ
คะ ใช่ค่ะคุณครูเป้เตรียมไว้ให้แล้วบอกคุณพ่อว่าเผื่อว่าสถานการณ์ก็คือไม่ปกตินะคะคุณแม่คุณครูเป้ก็เลยทำแผนของน้องนะคะ
ค่ะ
ทั้งหมดสิ้นเดือนกุมภาเลยค่ะเป็น3 สัปดาห์นะคะคุณครูเป้เตรียมกิจกรรมสร้างสรรค์ใส่ไว้ให้แล้วนะคะคุณแม่แล้วก็มีหนังสืออีก2เล่มที่
ค่ะ
เสริมเกี่ยวกับคณิตศาสตร์และภาษาไทยค่ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพอดีเขาเอาคุณพ่อเอาให้แต่หนังสือเดี๋ยวต้องไปถามคุณพ่อก่อน
คุณ
เดี๋ยวค่อยพาน้องทำตอนเย็น
ค่ะ ค่ะจะ
ได้ค่ะ
มีถุงเนี่ยค่ะคุณครูเป้เตรียมไว้ให้แล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณพ่อหาไม่เจอหรือว่ายังไงมาเอาที่โรงเรียนได้นะคะคุณครู
ค่ะ
มีเสริมให้ตลอดค่ะคุณแม่ไม่อยากให้ซื้อนะคะคุณแม่
มีแต่ถุงนี้เอามาให้ค่ะ ที่เมื่อวานเดี๋ยวเผื่อคุณพ่อลืม
ค่ะ
กับหนังสือสองเล่มคุณนิทาน
ค่ะคุณแม่
เดี๋ยวลองถาม ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าสมมุติว่าไม่มีหรือว่ายังไงคุณแม่มารับได้นะคะคุณครูเป้เตรียมไว้ให้แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ในวันนี้นะลูกเนาะในวันนี้นะคะ หวังว่านะคะ ถ้าหนูกลับไปบ้านแล้วไปดูถ้าเผื่อมีอุปกรณ์นะคะ
ดู
รบกวนหนูทำส่งคุณครูนะคะ และก็ถ่ายรูปผลงานหนูส่งทางไลน์เนาะลูกเนาะให้เพื่อนๆดูว่า วันนี้คุณครูพาน้องทำอะไรบ้างนะคะค่ะ
ฟังคุณครู
นี้เวลาของคุณครูเป้กับคุณครูแกนก็หมดลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ผู้ปกครองคุณครูเป้นะคะ จะสลับตารางเรียนนะคะ ปกติแล้วออริโก้จะสอนวันศุกร์ใช่ไหมคะ พรุ่งนี้คุณครูจะเอาออริโก้มาสอนแทน เสริมประสบการณ์นะคะ เสริมประสบการณ์ไปสอนในวันศุกร์เพราะว่าคุณครู มีธุระนะคะ ก็เลยสลับตารางเรียนกับคุณครูแกรนนะคะ วันพรุ่งนี้คุณครูเป้สอนออริโก้นะคะ เป็นนิทาน Big Book 2 สำหรับอนุบาล1นะคะ
ค่ะ
ซึ่งนิทาน Big Book 2 นี้มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้กับคุณครูนะคะ
ค่ะฟังคุณครู
ในวันพรุ่งนี้นะลูกนะ หนูจะได้เรียนออริโก้กับคุณครูเป้ในนิทานเรื่อง I think I'll go flying นะคะ เป็นfinish แล้วนะคะ เป็นกิจกรรมที่ 9 กับที่ 10 และคุณครูจะเริ่มอ่านนิทาน Catty the Caterpillar นะคะ ในเรื่องต่อไปนะคะ
ค่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเมื่อวาน วันนี้และพรุ่งนี้นะคะ yesterday today และ tomorrow นะคะ พรุ่งนี้นะลูกเนาะ
น้ำมัน
ในวันนี้นะคะ น้องปายจ๋าน่ารักมากลูก
ดูดูดู
นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรง ตรงยังคะตรงยังคะ
ต้องแล้วค่ะ
เก่งมากลูก
เก่งมาก
มือพนมค่ะ
มือพนมค่ะ ก้มศีรษะค่ะ
ก้มศีรษะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณครูเป้
เป้
คุณครูแกนนะคะ
แอน
บ๊ายบา
วันนี้ขอตัวลาก่อนนะคะ
ย
บ๊ายบายค่ะ
ให้น้องทดลองออกซูมเองเลยนะลูก น้องเก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ